เออ
นะ มีแต่ความสุขด้วย อุ้มหนีเลย อุ้มหนีเลย กำลัง ตอนนี้ก็ไปนอนมาเหรอลูก ฮะ ไปนอนมาเหรอ
นอนอยู่ตรงศาลนั่นแหละ มันตื่นแล้วนี่
ยังไง แล้วได้อาบน้ำไหมนี่ เดี๋ยวให้แม็กจับอาบน้ำเนาะ เออ ได้แม็กจับอาบน้ำ
สบายนะมึง ให้พ่อมึงป้อนนะ สบายของมึงไม่มีแล้ว
จะแพะก็อยากรู้อยากเห็นนะ จะแพะ เดี๋ยวก็โดนกัดอีกรูดอก เอ้ย
มาเอาแพะไปด้วย
เดี๋ยวมานั่งนี่ก่อน นั่งนี่ นั่งนี่ อ่ะ นี่ไปเลย นี่ก็กำลังให้พ่อจ๋อกินอาหาร อย่าให้บื้อมาเด้อ ทีนี้เรียกไป ทีนี้เรียกไป จ๋อ จ๋อ
เออ
นะ มีแต่ความสุขด้วย อุ้มหนีเลย อุ้มหนีเลย กำลัง ตอนนี้ก็ไปนอนมาเหรอลูก ฮะ ไปนอนมาเหรอ
นอนอยู่ตรงศาลนั่นแหละ มันตื่นแล้วนี่
ยังไง แล้วได้อาบน้ำไหมนี่ เดี๋ยวให้แม็กจับอาบน้ำเนาะ เออ ได้แม็กจับอาบน้ำ
สบายนะมึง ให้พ่อมึงป้อนนะ สบายของมึงไม่มีแล้ว
จะแพะก็อยากรู้อยากเห็นนะ จะแพะ เดี๋ยวก็โดนกัดอีกรูดอก เอ้ย
มาเอาแพะไปด้วย
ไม่เป็นไรหรอก วิ่งหนีเป็นนี่หรอก มันจะได้เคย อร่อยไหมลูก ไปไหนมา หึ ไปไหนมา อ้าว หันหลังมาทางนี้
โอ้โห นี่กล้องอยู่ทางนี้
หันหลัง
กล้องอยู่ทางนี้นี่ ดูดิ ดูเลย ดูบ้างสิ นี่เนาะ เอานี่
แพะกับพ่อแพะ เอา
เดี๋ยวเที่ยวใส่เลย
ก็น่าจะใกล้อิ่มแล้วล่ะ ก็มากินเมล็ดแตง เมล็ดฟักทองนะโยม เมล็ดฟักทอง แล้วก็กินกระจ๋อได้โยม อร่อย ยังไง กินไหมล่ะ อ่ะ
นี่
อร่อย เมื่อเช้า หรือเมื่อวานที่กัดสะบงพี่บอย
วาน
เมื่อวาน <laughs> จ๋อดื้อไหม ฮะ จ๋อดื้อเปล่า จ๋อไม่ดื้อเนาะ จ๋อแค่กินเก่งแค่นั้นเอง กินเก่งยิ้มเก่งแล้วก็นอนเก่ง เนี่ยไม่ต้องมาใกล้นะลูกนะ อยู่ไกลๆเอา อันตราย
ช่วงนี้เขาอยู่กับพ่อเขาก็จะประมาณนี้สงบเสงี่ยมเจียมตัวนะช่วงนี้นะ ถ้าอยู่กับคนอื่นนะ กัดมด ถ้าอยู่กับพ่อเขาก็จะประมาณนี้ ป้อน พ่อก็มีหน้าที่ป้อนไปมีลูกชายคนเดียว
มีหน้าที่ป้อนลูกน้อย ป้อนลูกน้อยโยมเอ้ย นะมีลูกน้อยก็ต้องทำใจ นะ มีลูกน้อยก็ต้องทำใจ เฮ้ย อมกลิกเลย โอ้โห แต่เวลาเขาเดินจะไม่ดูไม่อ้วนคุณโยมแต่ถ้าเกิดว่าเขานั่งอยู่เนี่ยจะตัวกลมมากตัวกลมมากเลย
อยู่กับพ่อก็จะประมาณนี้ เป็นเด็กดีนะ
สงบเสงี่ยมเรียบร้อยเนี่ย
ถ้าอยู่คนอื่นก็ กัดแต่เขานะพระในวัด ได้ยินข่าวว่ากัดเมื่อวานก็กัดเขาเนี่ย
ไหนลูกอ่ะหนูจ๋าเร็ว เอาไว้
อิ่มแล้วมั้ง
ใส่ นะก็จะอิ่มง่ายคุณโยมนะกินแป๊บๆนะเพราะว่ากินมาแล้วนะกินมาแล้วก็เพิ่งตื่น นะ
ไม่ค่อยหิว
หงอยๆ
ไม่สบายหรือเปล่า
อิ่มแล้วเว้ย อ๋อโอ้ยยังเก็บกินอยู่ ยังเก็บกินอยู่
ชอบกินกับพื้นเงินเนี่ย
เอายังจะมากินอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ แต่เราก็นึกว่าจะอิ่มแล้วเนาะ เอาเลย ใช่ป่ะ
พ่อป้อนไม่กินแล้ว
แล้วก็เดินมาหากูเว้ย
เนียนเอาไปเอาไปเร็ว
แล้วก็เก็บกินเอาดีกว่า <laughs> ยังพะวงหมาพะวงแพะอยู่
เติ้ล มาเอาแพะออกไปเร็ว มิกก็ได้มิกเอาไป เอาไป
นั่นแหละจะได้เก็บกินง่ายๆลูก
เอาออกไปไกลจากภูมินึงออกไป
แพะเขาจะมาหาจ๋อนะมาเล่นกับจ๋อ
โอ้
กลัวจ๋อเหงา ต้องซื้อควายมาให้เป็นเพื่อนจ๋อมั้งเนาะ
หอดควายแล้วลองดูแล้ว
<laughs> ซื้อควายน้อยมาให้จ๋อ <laughs> มาเป็นเพื่อนกัน จ๋ออร่อยโยม อร่อยแซ่บๆ
ระแวง ไปอยู่กับพ่อเขาก็จะประมาณนี้แหละดูเอาไว้เนี่ยอยู่กับพ่อจะอยู่กับคนอื่นไม่ได้